ในคุ้งน้ำเจ้าพระยา ไกลเวิ้งบางขุนพรหมมีเรื่องเล่าขานถึงพระเถระรูปหนึ่ง นามว่าโต ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญาอันลึกซึ้ง กล่าวกันว่า ท่านสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ผู้เป็นที่เคารพรักของพสกนิกร คือผู้ที่ผูกพันกับสายน้ำแห่งนี้มาตั้งแต่ครั้งเยาว์วัย ท่านมิได้ศึกษาเพียงพระธรรมวินัย แต่ยังรอบรู้สรรพวิชาจากครูบาอาจารย์มากมาย ทั่วทั้งแผ่นดินสยาม วันหนึ่ง มีชาวบ้านจากแดนไกล เดินทางมาพึ่งบารมีของท่าน ด้วยประสบภัยแล้งอย่างหนัก พืชพันธุ์ธัญญาหารเหี่ยวเฉา ผู้คนอดอยาก ท่านสมเด็จโตรับฟังด้วยความสงบ แล้วกล่าวเพียงว่า จงกลับไปเถิด เมฆฝนจะเคลื่อนมาในไม่ช้า ชาวบ้านต่างกังขา แต่ก็จากไปพร้อมความหวังริบหรี่ ตกค่ำสายลมพัดโชย ไอเย็นจากแม่น้ำลอยมา ในยามวิกาลนั้นเอง แสงเรืองรอง คล้ายดวงแก้ว ปรากฏขึ้นเหนือผืนน้ำ ลอยวนรอบพระอุโบสถ วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร ที่ประดิษฐานของท่านสมเด็จโต บางคนเล่าว่าเห็นท่านนั่งสมาธิใต้ต้นโพ เปล่งกระแสจิตอันบริสุทธิ์ เชื่อมโยงกับธาตุน้ำ เช้าตรู่ของอีกวัน ก้อนเมฆสีเทาทะมึนก็ก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้า เสียงฟ้าคำรามก้อง แล้วฝนก็โปรยปลายลงมาอย่างชุ่มฉ่ำ ผู้คนต่างพากันแซ่สองสรรเสริญในบารมีของท่านสมเด็จโต ผู้ซึ่งมิได้เพียงเทศนาสั่งสอน แต่ยังสามารถบันดาลสิ่งอัศจรรย์ด้วยบุญฤทธิ์และเมตตาธรรม ตำนานเล่าขานถึงปาฏิหาริย์ที่เกิดจากท่านสมเด็จโตมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพระสมเด็จอันศักดิ์สิทธิ์ที่เลื่องลือถึงพุทธคุณรอบด้าน หรือแม้แต่เรื่องที่ท่านสามารถเดินบนผิวน้ำได้ ท่านเป็นดั่งร่มโพร่มไทรของพสกนิกร เป็นผู้ที่ยังคงอยู่ในความทรงจำและความเคารพศรัทธาของชาวไทยมาจนถึงทุกวันนี้ นามของท่านคือ สมเด็จโต ผู้เป็นศูนย์รวมใจแห่งความศรัทธาและปัญญา